อ้ายต้นนี้ก็หลายเลยนี่
สวัสดีครับมื้อนี้น้านิคไทนาจะพามาหาไข่จักจั่นครับผม นานที่ปีหนครับ นี่ครับไข่จักจั่น
ก็เดี๋ยวผ้ามันขึ้นกัน
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับกล้องครับผม
เย็น
เดี๋ยวจะกลับกล้อง นี่ครับผม ไข่จักจั่นครับผมไข่จักจั่น
มึงยัง
อ๋ออ๋อ ครับ ลักษณะการอยู่มันก็จะอยู่น้ำกกไม้ครับไข่จักจั่น มีพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง เอา อันเนี้ยนี่ ให้มันแตกเด้อ <laughs>
แตกอีหลี
ไข่จักจั่นพี่น้อง มื้อนี้เอามากินของป่าครับ นี่เออ
อืมแตกซ้ำนี้ โอ้ยหน่วยไข่บักไงบ้านไข่หน่วย
โอ้ ยว่ะ เหลืองอุ้ยหุยขนาด เอาไปมีดแหลมๆนะงัดเอา
บักห่านอยากได้บันได
<laughs> เดี๋ยวบันไดปีนเอามันวะ ท่านโบฮู้นี่ว่ามันเพี้ยครับผม ว่ามันเพี้ยก่อนน้ำต้นไม้
ย้ำไป
มากับทหารเสือครับผมทหารเสือ แหนมเด้อแหนมเด้อมันตกใส่เด้อ
น้านิด
น้านิกน้านิกไทยนะ
น้านิด ไทนา น้านิดไทนา ไปเบิ่งเด้อช่อง YouTube
อืม
เออ เย็นข่อยดอกย่างเพอเวอร์อยู่ น้านิด
อีกมือสองมือ เบิ้งเลย
มือสองมือ อืมอีกมือสองมือแล้วเขาสีลง
เห็นปะ โอ้แตกเบิด
ขาเนี่ย
มันหมดมันสีคักคนนี้เนาะ
มดดำมันไปกินไข่นะ
จะเท้าคุณ มันมันมาจ่อ ที่ไปหาไม่เนี่ย
ตะมดมันกินเนาะ
อืม
ของแซ่บ
มดก็หู้จักของแพงเนาะ
ไอ้ตู้เจ้าเมาไหวตัว เจ้าขึ้นยางเสียจะเมาเนี่ยแล้วบ่
ออกมาเคลียร์เอาครับผม ใต้ต้นไม้นี่แปลนเบิดเลยครับ ไข่มันจะไข่ตามต้นไม้ครับผม ไข่ตามต้นไม้ขึ้นไป ไข่จักจั่นครับผมไข่จักจั่น
โอ้
เป็นเคี่ยวแล้วเด้ป้ามีแต่ไข่ตึงๆคุณอ่ะ เป็นหอดเครื่องคุณอ่ะขาวจนพันดู นี่ครับ ต้นนี้ มีแต่ไข่ตึงๆ แหกอยู่สูง เนี่ยเนาะ
โอ้เสีย
นี่ร่อง โอ้โห เนี่ยร่องเนี่ย นี่นี่ขาวๆเนี่ย เห็นปะ
มันบ่เห็นเนี่ย ถ้านายอยู่ร่องนะนะนี่นะ
โอ้ต้องเอาบันไดมาพาดเนาะ
พูด
บันไดมาพาด ขึ้นเทิงๆแล้วก็แงะเอาแงะเอาแงะเอาเลย
นี่ยัง บัว
นี่
นี่แต่อันนั้นหวาน
นี่ตะบักกล้วยหนังอะไรอยู่นี่
มีเพื่อนละ
เออ
มีเพื่อนแล้ว
เพื่อนชื่ออะไร
ไอโฟน
ฮะ
ไอโฟน
ชื่อ iPhone อ๋ออันนี้ชื่อ ไอ คิว ในโมไม่ครับผม
ปไปหาไข่ก่อน ไปไอโฟนไปหาไข่ก่อน
รถไล่นี่แหละ
อุ้ยถึงอะไร
ไม่ได้หมกแล้วเนี่ยพูดนะ ได้หมกแล้วครับ หมกใส่ใบตอง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมใส่เกลือจักหน่อยนึง มันจะเป็นเค็มๆมันๆครับ
เสียแท่นเสียน้องได้ออก YouTube ปุ่นละ ต้นไหนมันมีหมดก็บ่มีหรอก
อันนี้กำลังสีเอาครับผม
กินได้ไหมกินได้ไหมไม่รู้
ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้ เอาไม่แย่ครับผม ไม่แย่ <laughs> ตกแล้ว
โอ้ไข่ของไง
ใครอยากกัน หน้าต้นน่ะนะ ด้านแหกอยู่สูง
เราเลยเครื่องเราจะห่วยเลย
ของปลา พอได้กินครับผมพอได้กิน
ไม่เอา บอ บอกเพื่อนไปก่อน
มันคืออะไรน่ะ
เอาไปมกใส่เกลือครับผม หมกใส่ใบตองแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยเหนียว ยังมันเลยครับพี่น้อง
ไม่ไหม
ของหายากครับผม แซ่บแซ่บกว่าไข่มดแดงครับผม
ผมพ่อก็เจ้า ต้นนั้นมาต้นนั้นคางเลยมาเครียดเลยต้นเขามาเครียด
จริงๆว่ะ เดี๋ยวมือก่อน โว้ยว่ะ เคี่ยวจนเปลี่ยนว่ามันไม่เคี่ยวเฮ็ดไว้
อืม ที่เฮ็ดนี่นะ
นี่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 ไอ้ตัวนี่นี่นี่ ต้นเนี่ย
เที่ยวน้ำกีดินก็มี ใส่
เนี่ยต้นนี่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 ต้นนี่เห็นบ่เทิงๆกันนะอ่าหกไข่บ่นะ
แม่นอีมีตัว
โอ้อยู่น้ำดินก็มีครับผม นี่
บ่ มันย้ำเบิดอายุแล้วติดตกลงมากันยังวะ
แล้วมันเทียนั่นเป็นโตขึ้นจากดินแม่นบ่บัดนี้ โอ้
ทรง เนี่ยตัดขึ้นเลยครับ
แล้ว
เป็นบอล
เห็นอยู่
โอ้ต้องเปียกเลย ดูดิ เอา แล้ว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 เราเรียก ขอโทรศัพท์หน่อย
ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ
ขอโทรศัพท์หน่อย
เบิ่งผลงานครับผม ผลงานที่เราได้ครับ ไข่จักจั่นครับ
นะ อืมขอโทษดู ติ๊กต็อก ดูติ๊กต็อกไม่ได้เล่นเกม
เนี่ยครับไข่จักจั่น
หนูขอบีบให้แตกนะ หน้าหน้าบีบมาก
เฮ้ย
หนูขอ
สุดยอดครับผม อ่าตัวเนี่ยมันมันจะพัฒนาไปเป็นในตัวจักจั่นนะครับ
มันนิ่ม มันนิ่ม
ตัวนี้เวลาทาทามันลงดินมันจะพัฒนาไปเป็นจักจั่นครับผม ไปเป็นตัวจักจั่น แซ่บบ่
ยังไม่ได้กินเลย
เป็นเนาะเอาดากมันขึ้นต้นขึ้นต้น
ครับผมพี่น้อง ได้มาแล้วก็มาหมกครับ เราจะเปิดเบิ้ง
จะลกเอาจังได๋ซั่นน่ะจะลกดิบๆเอาซั่นบ่
ไข่จักจั่นครับไข่จักจั่น
จังที่กัน
เปิดด้วยบ่
จะดีอ่ะ
เอา แทนแทนแทนมือ แดงจึงกึงครับผม
หิวข้าวกินไวมาก
ออกอายทวนทวน ชิมดูจากไข่ดู
เกี้ยงอมอม
อืม ยังมัน
กับเกลือได้ไหม
อืม ครับพี่น้อง บีข้ามเขา บุญอ่ะ เหลืองอุยหุย
เราไปทาที่เราเว้ย
ครับผมเด็กน้อยไปหามากันกินครับผมสายล่าครับผมสายล่า
ฟังไปตัวเนี่ย
โอ้ยทาน
เอาลงต่ำๆนะไอ้ตัว
ผมไว้พอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บังเสา
<laughs>